สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ซึ่งรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นดังประธานในชั้นสูงสุด ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานแล้วณบัดนี้ ท่านอาจารย์โอของเราก็ได้มาเป็นประธานแล้ว นะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ แชร์แล้ว ซีแรม และก็คำถาม กดแชร์ออกไป เลเซ
อะไรขนาดนั้นอาจารย์ท็อป
ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานแล้วณบัดนี้ กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม แชร์ออกไปครับ แชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้นดูที่คำว่าสด
เออโอ้นึกออกแล้ว
นะมาครับ
พรุ่งนี้อ่ะดูว่าแม่ลูกเขาชาติที่แล้วเป็นใครดีกว่า ดีไหมดีไหมอาจารย์ท็อป
เดี๋ยวค่อยว่ากันมันต้องไปดูหน้างานให้อาจารย์โอออกความคิดเลยเต็มที่เลยหน้างานนะ
อืม ใช่แล้วให้ท็อปดู
ทุกสรรพสิ่งอยู่ที่หน้างานทั้งหมดครับมาครับ
ทำไมหัวโอ้เป็นอะไรอ่ะตรงนี้
ดูดิเขาว่าถามมาว่าอะไร
อะไรอ่ะ อะไรอยู่ในกล้อง อ๋อข้างหลังเหรอ อะไรอ่ะน่ะตรงเนี้ย อ๋ออันนี้เหรออ๋ออันนี้ไง
มา
อ่ะใครคะ แอมแฟนชาวต่างชาติ จะ support ดูแลเรื่องการทำวีซ่าไหมคะ
ช่วยครับ เขาช่วยนะ
เขา support คุณค่ะ
เขาพยายามจะช่วยคุณแล้วนะ
3 วันนี้นะคะ
กดแชร์ออกไปเซ
ไพ่ยิปซีข้างหน้านี้ดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3 วันนะคะ
กดแชร์ออกไป
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3 วันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3 วันเท่านั้นนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาถามได้ทุกเรื่องนะคะ ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูนะคะเพราะว่าข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูสัมผัสจิตนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะมีค่าครู
กดแชร์ออกไป
มีค่าครูนะคะดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะไม่ใช่มาถามคำถามเดียวแล้วบอกว่านึกว่าถามฟรีอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะ
กดแชร์เซ
อาจารย์ท็อปใจเย็นๆ
เร็วเนี่ยเราเร่งเครื่องก่อน เร็
ได้เห็น
ว
บุญยฤทธิ์เข้ามานะคะวันนี้ส่งอะไรมาให้อาจารย์หรือเปล่าคะต้นไม้อาจารย์ส่งมาให้คุณแม่แล้วนะคะ
นะ
เดี๋ยวกลั
เร็ว
วจะเหี่ยวเลยรีบส่งเลยไปตรงไปจังหวัดตากนะพรุ่งนี้คงจะได้รับ
กดแชร์ออกไป
คุณแม่อาจารย์เขาชอบต้นไม้แต่อาจารย์ไม่ชอบนะ
อาจารย์ดูแลไม่ได้เพราะว่าอาจารย์กลัวโควิดเลยไม่เดินออกไปข้างนอกนะ
ฮะ
อาจารย์กลัวโควิดเลยไม่เดินไปวุ่นวายข้างนอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมายถึงว่าโอ้ไม่ได้ชอบปลูกต้นไม้
ท่านอาจารย์โอ
ค่ะขอบคุณค่ะมาให้อาจารย์ ก็ส่งให้คุณแม่คุณแม่อาจารย์ชอบ
ถามว่า พอมันลกลงมา
แต่อาจารย์ก็นะ
กดแชร์ออกไปแล้ว
เสียตังค่าส่งไปแค่เอง <laughs> ทำให้คุณแม่เขานะคะ
อย่างเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ฟ้าทลายโจรที่อะไรนะ
เขามีแจกฟรีอ่ะ
หมดแล้วเขาปิดการแจกฟรีไปแล้ว
ไม่ใช่ฟ้าทะลายโจรที่เป็นเมล็ดอ่ะ
เมล็ดอ่ะเขาตอนแรกเขาเปิดแจกฟรี
ส่งมาให้คุณแม่หมดเลยของอาจารย์ท็อปร่างจากโอ เพราะว่า คุณแม่เขาไปปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะคะที่นั่นน่ะที่จังหวัดตากอ่ะ
กดแชร์ออกไป
เขามีที่มีทางของเขาแล้วเขาก็ทำ
กดแชร์เซ เร็ว
อืม
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้เราดูดวงเป็นอาชีพนะครับไม่ได้มานั่งคุยเล่นนะครับนะหลายๆคนชอบคิดว่าผมอ่ะดูดวงแบบดูเล่นๆดูแบบจะโทรมาถามก่อนได้ไหม ถามแล้วเนี่ยเสียเงินไหมอะไรเงี้ยคือผมดูเป็นอาชีพนะกูดูเป็นอาชีพนะ นะไม่ได้มาเล่น นะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาจะถามอะไรอ่ะควรนึกนั่งนึกคิดนะว่า
จบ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 
ท่านอาจารย์โอ้
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ ได้ที่ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15โอสิริ15เอาคุณ มีคนมาถามอาจารย์โอแล้ว
ทันตะมสว พลอยทันตะมสวเรียนแล้วจะรุ่งไปได้ไกลไหมคะเรารู้3 วันนะคะ มันยังไม่เป็น
มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย <laughs> พูดตรงๆคือคุณเรียนทันตะเนี่ยผมบอกคุณว่าคุณไปเปิดคลินิกได้ แล้วคุณก็จะไปแบบว่าทำฟันได้หลายอย่างแต่ว่ามันก็ต้องมีเรียนทำรากเทียมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยต้องไปเรียนเสริ
เขาต้องเรียน
มทั้งหมดทุกอย่าง
ไม่ใช่ตอนนี้คือไพ่เดอะฟูมันยังเหมือนไม่ได้จริงจังอ่ะ
แต่ทันตะถ้าเรียนแล้วรับรองไม่มีวันตกงานแม้กระทั่งใกล้ตายก็ยังไม่ตกงานพูดตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่ทำทันตะได้เนี่ยจะสามารถหากินไปได้จนวันสิ้นชีพเลย ผมเห็นมาแล้วนะ บางคนเนี่ยเป็นหมอก่อนตอนหนุ่มๆแล้วสุดท้ายก็ไปเป็นเปิดคลินิกอะไรเองอะนะเพราะได้ใบประกอบโรคศิลป์
อืม
เขาก็ทำฟันใช่ป่ะบางทีใส่เหล็กดัดฟันใส่อะไรเงี้ย หู 4-5 หมื่นนะครับไม่ใช่เล่นนะผ่อนเดือนละ 3,000 ได้ไหมได้ ผ่อนเดือนละ 5,000 ได้ไหมได้ผมเห็นปิดป้ายเต็มเลยนะอันนี้เป็นความรู้
แถว บางลำพูอ่ะ
หลายแถวเต็มไปหมดเลย
อืม
บางทีเนี่ยเขาก็ติดกันถ้าคุณไปเรียนผมเชื่อว่า มนุษย์เราเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นความรู้สุดท้ายแล้วความรู้นั้น
อ้าวใครโทรมาอีกอะ
ก็จะติดต่อเราได้ตลอดความรู้นั้นก็จะอยู่กับเราได้ตลอด
เอาแล้วหมดเวลายังหมดเวลายัง
อย่าง
โอ้ยทำไงดีอะจะรับยังไงอะ
เอาออกก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวโทรกลับก็ได้
อืม
มาจัดรายการอยู่ต้องทำหน้าที่สำเร็จนะคะ
อืม
หรือว่าไงทำว่าไง
อ่ะมาออกก่อน